สวัสดีครับ พบกับผมณัฐพงษ์บรรทองครับเกษตรพิทักษ์โลก ตอนนี้อยู่ไร่มันสำปะหลังครับ มาพบกับเจ้าของแปลงเลยไม่เป็นการเสียเวลา สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะแนะนำตัวก่อน
ครับ ผมชัยไวยเรียบครับ ก็ตามปกติก็ทำงานอยู่ที่อมตะนครนะครับ
ครับ
ก็ใกล้จะเกษียณแล้วก็มาลองทำมันสำปะหลังดูครับ
ครั้งแรกปะเนี่ย
ครั้งแรกเลยครับ <laughs> ครับ
<laughs> อ่าแล้วยังไงต่อ
ก็ ตอนแรกก็คือจ้างเขาปลูกครับ มันมันสำปะหลังก็มีลักษณะแคะแก่นแล้วก็ใบหยิกครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
พอดีติดต่อไปทางอาจารย์ก็แนะนำให้ใช้ โฟร์ ที ก็มาฉีดประมาณสองครั้ง
ครับ
กับลักษณะมันสำปะหลังก็ดีวันดีคืนไปเรื่อยๆครับ ผมก็รู้สึกพอใจในผลิตภัณฑ์
อืม ครับ
แล้วก็พอใจในไอ้ผลการเกษตรของผมคือมันสำปะหลังนะครับ
อืมอืมก็คือฉีดไปสองครั้งแล้วมีความประทับใจเบื้องต้นพอสมควร
ครับผม
เพราะว่าดูจากต้นดูจากใบ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญหัวก็เริ่มมาแล้ว
ครับผม
นะครับอ่าแต่ก่อนที่จะเราจะไปดูหัวมันนะครับเอ่อความประหยัดอะไรยังไงเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าก็คือตอนเขาจ้างปลูกก็คือว่าเขาโรยปุ๋ยไปแล้ว
รอบหนึ่ง
รอบหนึ่งครับ
อ๋อแล้วก็เราเราก็มาฉีดซ้ำสองครั้ง
ครับ ใช่ครับ
ใช้ โฟร์ ที
ใช้ โฟร์ ที ครับ
แล้วอะมิโนด้วยไหม
อ่าใช่ครับบลูครับบลู
อ๋อเอาบลูผสมกับ โฟร์ ที
ใช่ผสมกันเลย
สองครั้งเลยป่ะ
สสองครั้งเลยครับ
อืมแล้วจะฉีดต่อไหมเนี่ย
ครับ จะฉีดต่อครับ
อ่าฉีดต่ออีกแน่นอนนะครับ
ครับผม ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่ามันสำปะหลัง อันนี้พันธุ์อะไรครับที่เราเห็น
เกษตรศาสตร์ห้าสิบครับ
เกษตรศาสตร์ห้าสิบเป็นอย่างไรครับ ฉีดพ่นไปสองครั้งแล้วอ่ะมาดูครับท่านผู้ชมครับ
สองครั้ง ครับ
โอ้โหนะครับ สุดยอดจริงๆครับมานะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ อ่านะครับ นี่นี่นิ้วผมสามนิ้วนะครับนะครับ นี่นี่นี่ฮะนี่ฮะให้ดูนิ้วผมนะครับนะครับ ให้ดูนิ้วผมนะครับนะฮะอ่าก็มันจะต้องเจริญเติบโตไปกว่านี้อีกนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ายังต้องฉีดอยู่เนาะ
ครับผม
อ่านะครับแล้วก็มีคุณพ่อแน่คุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อเป็นคนฉีดเองป่ะพ่ออ่านะครับคนฉีดมายืนนะครับอ่ะก็ถือว่ามีความประทับใจเบื้องต้นที่สุดยอดแล้ว ตอนนี้อายุประมาณ
ครับ ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูว่าตอนเก็บผลผลิตจะได้สักเท่าไหร่แต่ที่แน่ทำครั้งแรก
ครับผม ทำครั้งแรกครับ
รุ่นก่อนเกษตรกรที่ทำแปลงเนี้ยเขาได้เท่าไหร่
ครับก็คือเขาทำมากกว่าผมยี่สิบห้าไร่เขาได้หกสิบตัน
ของเขายี่สิบห้าไร่
ครับผม
ได้หกสิบตัน
ครับผม
ตกประมาณสามตันต่อไร่
อ่าประมาณนั้นนะ
ประมาณนี้เนาะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกษตรกรมือใหม่ครั้งแรกแต่มีตัวช่วยนวัตกรรมของเราจะได้สักเท่าไหร่เดี๋ยวมาติดตามกันแต่ที่แน่ประทับใจเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ